วิธีเข้า map Coachella Island โดยที่ไม่ต้องจำโค้ดนะคะ ก็ง่ายมากๆ เพื่อนๆกดที่ Quest นะคะ Quest ใดก็ได้ Quest หนึ่งเนี่ย แล้วมันจะเจอคำว่า View Island ค่ะ บาง Quest กดไปอาจจะไม่เจอไม่ต้องตกใจนะคะทรายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่อันสุดท้ายกดแล้วเจอค่ะ กดแล้วก็เลือก View Island นะคะ พอเลือก View Island แล้วเนี่ยเราจะสามารถไปดู map นั้นๆได้เลยค่ะ มันจะพาเรามาที่หน้า Discover นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลือก Coachella Island เลือกจุดๆๆก่อนนะคะ แล้วก็กดหัวใจไว้ก็ได้ ถ้าดูที่เลข map เนี่ยจะเห็นว่าเป็นอันเดียวกับที่เราเห็นเมื่อกี้ กด play แล้วก็ไปที่ play ด้านบนอีกทีหนึ่ง จะเลือกไป Public หรือว่าจะไป Private ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวในรอบนี้ทรายไปแบบ Public นะคะ แล้วก็กด play รอเข้า map Hop on Jump Pads at Coachella Island เราจะต้องกระโดด Jump Pad ที่เกาะ Coachella Jump Pad ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่ทรายกำลังโดดอยู่มันมีอยู่ทั่ว map เลยค่ะ ก็ไปโดดอันไหนก็ได้นะคะ โดดครั้งเดียวเพื่อนๆก็จะผ่าน quest เลย quest นี้น่าจะเป็น quest แรกๆที่เพื่อนๆผ่านกันเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากทำง่ายมาก